กาบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะมื่อนี้พบกับซ่องทรายสตูดิโอคือเก่าพี่น้องเลยมื่อนี้คอยซีมาสอนอ่าวิธีเติมเงินลักเจ็ดเนาะเติมเงินแล้วก็สมัครเน็ตด,ด้วยแบบด้วยแล้วก็กดเบิบ่งเน็ตรักเจ็ดนัวว่นเองเนาะสำหรับเติมเงินนี่แมนโบซายดอกจันเนาะ,ะชิกะเต็มหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็ตามด้วยรหัส บาดเลยเนาะอ่ะกดใส่เลยสำหรับเติมนี่เมนใส่บัดดักหาเติมก็ได้บัดดักเจเติมก็ได้เนาะวิธีเติมเมนบอใส่ดอกจันหรือว่าซีเดียมในลายเนาะเจ็ดหนึงน่งหนึ่งได้ก็กดโทรออกเลยเนาะนี่ เนี่ยมันจะบอกได้นาะว่าทานได้เติมเงินแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะส่งข้อความขอมาเลยเนาะนี่ทานได้เติมเงินห้าพันกีนเนาะฮ่เฮาก็กดวางไปนี่เฮาสิเาขาว่าเบอร์นข้อความนี่เนาะมันจะบอกว่า สำเร็จแล้วเนาะอ่ามาเบิงสำหรับวิธีสมรครเน็ตเนาะนี้เนาะหาพันกีบกีบนี้เนาะคอยเตืมเนาะหาพันกีบเมนดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง็กกรทออกเนาะนี่แล้วก็แด้วมันจะบอกว่าได้หากีบเด็ก็หาหา้ออเนาะหากิกต่อหามือ หาลอยหาพันมิกขนาพี่น้องยอ่าเดี๋ยวชิมาโคดบริงนิดเดนเนาะโคดบริงนิดแบบดอกจันเจ็ดเก้าเก้าซีเดียมทั่วออกดีผจะเห็นว่าหาพันหนึ่งร้อยซาวมิกเมื่อดนิการน้ำใส่เปนที่สิบสี่เดือนเป็ดช่วงพันซาวอ่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มี่อย่างหลายตอนพี่น้องเนาะก็มาสอนซามนี่เพื่อพี่น้องเพราะว่ามีคนถามมาหลายนายคอยกับบอมแมนอ่าบ่แมนบ่ได้รับสปอนเซอร์บ่ได้รับอีหยังหนึ่พี่น้องแต่ว่าคอยมาสอนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะหวังว่าคลิปนี้น่าจัก ่าโฆษณาจะข่าว่องข่อยเนาะพี่น้อง <c oughs> <c oughs> บีไลทีพาสเห็นนี่โอ้สุดยอดสุดยอดว่ะโอเคอ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะบายบายจบจบบอกขอใจถามได้พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์อะไรเด้อ